มล้นด้วยเทคโนโลยีไปกับ E 220 d AMG Line รถยนต์ที่มี AI ฉลาดที่สุดของ Mercedes-Benz เติมกำลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนได้เครื่องยนต์ที่อัตราเร่งดีประหยัดและการเผาไหม้ที่สะอาดที่สุด ผสานความหรูหราและสปอร์ตอย่างลงตัวด้วยชุดแต่ง AMG Line และกระจังหน้า Star Pattern ใหม่ ทันสมัยด้วยมือจับประตูแบบ Seamless Door และสะดวกสบายด้วย digital key หน้าจอ Super Screen ขนาดใหญ่ด้วยระบบปฏิบัติการ MBUX ล่าสุดที่รองรับวิดีโอสตรีมมิ่งให้คุณเพลิดเพลินกับระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบด้วยสัญญาณ 5G กล้องเซลฟี่ในห้องโดยสารที่สามารถบันทึกโมเมนต์แห่งความสุขระหว่างการเดินทาง และทำให้คุณไม่พลาดในทุกมีตติ้งที่สำคัญ ราคา 3.93 ล้านบาท พร้อมรับข้อเสนอพิเศษตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม ถึง 29 ธันวาคม 2568 ทางเลือกที่ 1 รับส่วนลดเงินสด 160,000 บาท ทางเลือกที่ 2 รับส่วนลดเงินสด 100,000 บาทฟรี ประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดกำหนด